สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กับเอฟ Level5 Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยตัวเกมนะฮะก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมที่เข้ามาภายในเกมแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวของกิจกรรมตีบวกนะครับผมแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้กันแล้วนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยทำกันอย่างไรได้บ้างแล้วก็ได้ของอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UG Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UG Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UG Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level 5 Channel กันด้วยนะครับ
เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวของกิจกรรมนะฮะที่เข้ามาใหม่ภายในรอบนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับซึ่งจะอยู่ตัวของ Hotspot ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อยู่ที่ตัวของผู้เริ่มเดินทางนะครับผมผู้เริ่มออกเดินทางอันนี้เนาะโดยภายในกิจกรรมนี้นะฮะที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวของสิทธิพิเศษในการกลั่นนะครับผมซึ่งมากันในรอบนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลนะครับผมให้เราเนี่ย ทั้งหมดนะครับ 5 อย่างด้วยกันนะครับผมโดยของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตีบวกของไอเทมต่างๆ ภายในตัวละครเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนละกันนะครับผมว่าอันไหนเพิ่มอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่สิ่งแรกเลยละกันนะครับโอลิฮารุกอนนะครับผมเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับการนำมาตีบวกตัวของอาวุธนะครับผมของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางตัวเกมนะฮะก็ได้มีการลดราคานะครับผมให้เหลือชิ้นเพียงละ 20,000 เท่านั้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ถ้าหากว่าซื้อใน Exchange เนี่ยราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ 25,000นะครับผมต้องบอกตามตรงว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าใครจะซื้อเผื่อที่จะเอาไปขายไว้ในอนาคตนะครับผมก็อาจจะซื้อแล้วก็เอาไปขายได้นะครับเพราะว่าตัวของไอเทมนี้เนี่ยมันยังไงก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับต่อให้เราซื้อไปใช้งานเองเนี่ยก็คุ้มอยู่ดีนะครับถ้าถามว่าขายยากไหมปกตินะฮะผมก่อนกิจกรรมมาเนี่ยผมก็ขายออกตลอดนะครับแต่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะว่าตอนกิจกรรมมาแล้วเนี่ยจะขายออกหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องรอดูกันละกันนะครับซึ่งตัวของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับก็จะมีไอเทมทั้งหมด 5 ชิ้นตามนี้นะครับที่เราเนี่ยจะต้องทำตามเงื่อนไขนะครับผมโดยเงื่อนไขของเขาเนี่ยเราจะต้องทำการตีบวกนะครับผมถึงตามที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่น quest แรกเนี่ยก็ต้องตีบวกทั้งตัวถึงเลเวล 42 นะครับผมและอันสุดท้ายเนี่ยก็ต้องตีบวกทั้งตัวบวก 90 นะครับแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยถึงจะบอกว่าทั้งตัวนะครับผมบางคนอาจจะเข้าใจผิด เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่หน้าตัวละครกันเลยละกันนะครับว่าจะได้เข้าใจง่ายเนาะว่าเขาจะนับตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะครับโดยส่วนต่างๆที่เขาจะนับในการตีบวกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวของอาวุธนะครับผมตัวของเครื่องประดับนะครับหรือว่า offhand เสื้อผ้าคลุม รองเท้ากำไลแล้วก็ตัวของกำไลอีกข้างหนึ่งหรือว่าเครื่องของประดับอีกข้างหนึ่งนะครับผมหลักๆเนี่ยไอเทมที่เราจะต้องตีบวกเนี่ยจะมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมทั้งหมด 7 ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่า 7 ชิ้นส่วนนะครับผมถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำนะครับผมทุกชิ้นส่วนนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้กิจกรรมเนี่ยครบทั้งหมดนะฮะเราจะต้องตีบวกอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมทางตัวเกมนะครับถ้าหากว่าเราจะรับรางวัลจนถึงระดับสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องตีบวกทั้งตัวรวมกันนะครับผมถึงเลเวล 90 โดยเฉลี่ยแล้วนะครับในการตีบวกเนี่ยก็ต้องตีอุปกรณ์ทั้งตัวนะครับผมให้ได้ขั้นต่ำชิ้นละบวก 13 นะครับถึงจะทำตรงนี้ได้ทั้งหมดเนาะตรงนี้เองเนี่ยจะมีของรางวัลอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับโดยไอเทมชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวของไอเทม Sky Fire Shard นะครับโดยไอเทม Sky Fire Shard นะครับผมจะเป็นไอเทมที่เรานั้นสามารถนำมาซ่อมแซมนะครับผมการตีบวกนะฮะให้กับเราได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นอย่างไรดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดรับมาก่อนเลยละกันนะครับโดยการซ่อมแซมไอเทมเหล่านี้นะครับผมสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะทำการตีบวกนะครับผมในเรื่องของอาวุธชิ้นนี้ดูละกันนะครับตีจนกว่ามันจะแตกเลยละกันเนาะกดไปโป๊ะโป๊ะตึงตึงเอาขึ้นบวก8เฉยโป๊ะโป๊ะตึงตึงนะฮะเหลือบวก7นะครับถ้าหากว่าเรามี Sky Fire Shard ตรงนี้นะครับผมเราสามารถใช้ตัวของ Sky Fire Shard ตรงนี้เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบนะครับผมในการแก้นะครับผมของแดงได้นะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่า มีโอกาสที่เพื่อนๆเนี่ยจะทำให้ตัวของไอเทมเนี่ยนะครับผมแก้ติดแดงได้ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมจะกดนะครับผมกดซ่อมไปให้ดูเลยละกันนะครับเห็นไหมนะครับผมธนูปูของผมเนี่ยก็กลับมาที่บวก7เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะแต่ก็ยังคันมือขอเคาะไปอีกหนึ่งทีนะครับผมเหลือแตกบวก6ก็ซ่อมไปละกันนะครับช่างหัวมันเนาะโอเคนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ shard นะครับต่อมานะฮะไอเทมที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Refine นะครับผมบวก8นะครับซึ่งไอเทม Refine บวก8เนี่ยก็จะใช้งานกับตัวของอาวุธนะครับผมซึ่งเวลาเราตีแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวของอาวุธนะครับผมการันตีถึงบวก8นะครับผมแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวของอาวุธอันนี้นะครับผมถ้าหากว่าเราจะกดใช้งานปุ๊บใช่ไหมนะฮะมันจะทำให้อาวุธที่เราเนี่ยทำการสวมใส่อยู่นะครับจะถึงเป็นเลเวล8เลยนะครับซึ่งแนะนำว่านะครับผมถ้าหากว่าเราจะทำอย่างนี้นะฮะวิธีการที่เราเนี่ยจะทำได้ง่ายที่สุด แล้วก็ทำให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมแนะนำว่าในกรณีที่เป็นตัวละครของผมเนี่ยให้หาตัวของอาวุธธนูปูนะฮะผมมาสักอันหนึ่งละกันนะฮะหาอาวุธธนูปูสักอันหนึ่งไม่น่าตีเล่นไปเลยนะครับผมมือเนี่ยชอบลั่นเหลือเกินนะฮะตะกี้เนาะเดี๋ยวขอซื้อธนูปูมาใหม่ก่อนละกันนะครับผมเอ้ยรูเดียวก็พอนะไม่ต้อง2รูนะอ่ะนี่เจอแล้วนะครับผมหาซื้อรูเดียวนะฮะที่ราคาถูกๆแล้วก็ไม่ต้องติดประมูลนะครับผมราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไหนขอหาดูหน่อยสิของที่มันราคาถูกที่สุดนะ 4.4M นะครับเดี๋ยวก็กดซื้อมาเลยละกันเนาะอ่ะกดซื้อนะฮะแล้วก็รับของมาเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราใส่ไอเทมสมมุติว่าอ่ะใส่ไอเทมเป็นธนูปูนะฮะสลับ swap class กลับมาก่อนนะครับผมบึ๊บ นี่ใส่ธนูปูเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ไอเทมที่เรากำลังใส่อยู่นะครับผมมันการันตีขึ้นไปเป็นบวก8เลยนะครับ ซึ่งพอเราเคาะไปปุ๊บนะครับผมธนูปูอันนี้ก็จะกลายเป็นบวก8แล้ว ซึ่งเราสามารถนำมาตีบวกนะครับผมเพื่อปลอดภัยให้กับอาวุธเนี่ยที่เราในกรณีที่เจาะรูแล้วนะครับผมได้ง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นเป็นบวก7ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะทำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือทำให้ดูเฉยๆนะครับผมถ้าหากว่าในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะบวก8ไปแล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะบวก9ไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาใบนี้ไปทำอะไรดีนะครับผมเราก็สามารถใช้ใบนี้แหละนะครับตีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อจะเป็นไอเทมที่จะนำมาการันตีเป็นบวก8แล้วก็สามารถมาทำเป็นวัตถุดิบนะครับผมในการเพิ่มแต้มได้ทั้งหมด8แต้มนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันโค้ด beta อยู่นะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าผมทำไปเพื่ออะไรนะครับก็ปล่อยมันไปละกันนะครับเพราะยังไงก็คงจะไม่ตีเพิ่มอยู่แล้วนะครับผมสำหรับธนูปูอันนี้เนาะอันนี้ในกรณีบัตรบวก8นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะในกรณีที่เราเนี่ยตีบวกทั้งตัวนะครับผมเป็นระดับบวก 70 นะฮะผมทั้งตัวรวมกันนะครับเราจะได้ไอเทมที่มีชื่อว่า Exclusive Repairing Shard นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่นำไปซ่อมแซมเช่นกันนะครับแต่ไอเทมชิ้นนี้ที่นำไปซ่อมแซมเนี่ยจะซ่อมแซมในส่วนของ headgear ต่างๆนะครับผมหรือว่ากาชาแฟชั่นนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมกาชาไม่ว่าตั้งแต่ส่วนหมวกส่วนหน้าส่วนปากส่วนหลังส่วนหางนะครับผม ถ้าหากว่าเราตีแตกเนี่ยเราก็ต้องใช้ของที่เหมือนกันมาทำการซ่อมแซมด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนว่าไอ้พวกเหล่านี้แหละนะครับผมมันเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาแพงอยู่แล้ว เราก็สามารถทำมาซ่อมแซมนะครับผมไอเทมเหล่านี้ในกรณีตีแตกได้นะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถตีบวกนะครับผมพลาดได้1ครั้งอย่างน้อยเนาะก็จะเป็นอีกไอเทมหนึ่งนะครับถ้าหากเราตีบวกครบเลเวล70นะครับผมก็จะได้รับสิ่งนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับถ้าหากตีบวกจนถึง 84 รวมกันทั้งตัวนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องตีบวก 12 ทั้งตัวแล้วนะครับโดยประมาณเนาะเราจะได้บัตรไอเทมที่มีชื่อว่า Refine บวก 12 Armor Voucher นะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถตีบวกชุดเกราะสวมใส่นะฮะหรือว่าเสื้อนั่นเองนะครับผมให้เป็นระดับ 12 ในทันทีเลยนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็เหมือนกับธนูปูอันที่ผมตีให้ดูตะกี้นะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับใครที่แบบตอนเปิด Open Beta แล้วนะครับผมกำลังหาว่าจะตีบวกเสื้ออันไหนดีนะครับผมก็พยายามทำนะครับผมเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เล็งเสื้อตัวนั้นเอาไว้ให้ดีเลยนะครับผมเพื่อที่จะนำไปบวก 12 เนาะเพราะเดี๋ยวตอน Open Beta ผมก็คงจะไม่ตีบวกเสื้อนะครับผมอาจจะตีบวกไว้สักบวก4บวก5แล้วก็รอซัดไว้บวก 12เนี่ยแหละนะครับผมใช้งานในการตีบวกนะฮะมันจะทำให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับผมเป็นส่วนที่ไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไมด้วยซ้ำนะฮะแน่นอนว่าอาจจะมีไว้เพื่อยัดสมุดนั่นแหละนะครับตัวของอัปปาก้านำโชคนะครับที่มาพร้อมกับใบ clover บนหัวนะครับผม4แฉกเนาะน่ารักหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่สามารถขี่ได้ทุกอาชีพเนาะอัปปาก้าตัวนี้นะครับความเร็วก็จะอยู่ที่ 25% ในการวิ่งนะครับผมถ้าหากว่าปลดล็อกนะครับผมก็จะทำให้ตัวของสมุดของเรานะครับผมได้ ATK กับ MATK เพิ่มขึ้น 3 หน่วย แต่ว่าเราต้องทำให้ตีบวกทั้งตัวเนี่ยรวมถึง 90 นะครับผมซึ่ง 90 เนี่ยขั้นต่ำนะครับก็บวก 13 นะครับผมบวก 13 เกือบทุกชิ้นนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าลำบากหน่อยนะครับทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วนะครับว่าของอันไหนนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ต้องตีบวกถึงเท่าไหร่เนี่ยต่อไปก็จะเป็นวิธีแนะนำนะฮะในการทำในเรื่องของการตีบวกนะครับว่าเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับโดยที่ผมจะแนะนำตรงนี้เนี่ยผมจะการันตีให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ตัวของ Refine Armor บวก 12 Voucher ตรงนี้เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับผมสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เตรียมตัวเอาไว้นะครับสำหรับการเล่น Open Beta ไว้ให้ดีนะครับผมโดยตัวของตัวเกมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องใช้ตัวของอุปกรณ์ทั้งหมด 7 ส่วนด้วยกันนะครับผมในการรวมการตีบวกนะครับผมให้ถึงตามที่กำหนดส่วนอาวุธ ส่วน offhand เสื้อผ้าคลุมรองเท้ากำไลนะครับผมแล้วก็กำไลอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยได้ไอเทมง่ายที่สุดนะครับผมถึง 84 หน่วยก็คือการันตีตีบวกนะครับมันจะใช้ตัวของ บวก 12 นะครับผมทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกันนะฮะอ่ะบวก 12 ทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกันนะครับก็ถือว่าครบทุกส่วนพอดีนะครับและแน่นอนว่าตัวของชุด Adventure นะครับผม มันสามารถบวก 12 นะครับได้หมดทุกชิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมของใน dungeon ต่างๆนะครับคุณเตรียมเอาไว้เลยนะครับผมของใน dungeon ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยคุณเตรียมเอาไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของประดับนะครับที่ลงจาก dungeon level 90 นะครับผมตัวของผ้าคลุมและรองเท้านะครับที่ลงจาก dungeon level 80 นะฮะแล้วก็ตัวของเสื้อแล้วก็ offhand นะครับที่ลงใน dungeon 60 ด้วยเช่นกันนะครับผมรวมถึงตัวของอาวุธต่างๆนะครับของประจำอาชีพที่คุณได้มาตั้งแต่ตอนเปลี่ยนอาชีพนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวต้องเลื่อนไปดูข้างล่างก่อนนะครับผมจำหน้าตามันไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันนะฮะอ่ะสมมุติว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้ละกันนะครับแน่นอนว่าไอเทมเริ่มต้นหรือว่าของ Adventure พวกนี้เนี่ยมันสามารถตีได้สูงสุดบวก 12 และการันตีได้อย่างแน่นอนนะครับผมโดยการใช้ตัวของระบบตีบวกแบบปลอดภัยนะครับซึ่งเราเนี่ยทำแล้วก็เตรียมเอาไว้นะครับผมจนกว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนชุดไปแล้วนะครับแต่อย่าไปย่อยทิ้งนะครับผมจนกว่ากิจกรรมตัวนี้จะมานะครับเพราะถ้าหากว่าเราใส่ส่วนของธนูโล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับ2ข้างที่บวก 12 ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะได้รับการันตีนะครับผมตัวของบวก 12 ไอเทมชิ้นนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ตัวของอัปปาก้าเนี่ยแน่นอนว่ายากนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสำหรับอัปปาก้าเนี่ยถ้าไม่ใช่สุลต่านที่บวก 13 14 15 ได้เนี่ยก็ปล่อยเขาไปเถอะฮะเราเอาแค่ตัวของเสื้อบวก 12 ตรงนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถตีเสื้อบวก 12 ได้อย่างแน่นอนนะครับก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน